สวัสดีนะคะ นี่บ้านย่าหนิง นี่ย่าหนิงไปเอาไม้มาแต่ขอนที่มันเคยออกเห็ดออกอะค่ะ แล้วย่าหนิงเอามาฝังไว้ที่หน้าบ้าน ฝังไว้เป็นหลักรั้ว ราวรั้วนะคะ แล้วทีนี้ถึงฤดูนี้นะเห็ดบดมันจะออก เห็ดบดธรรมชาติมันจะออก ถ้ามันออกที่ภูเขา แล้วที่นี่มันก็มาออกที่บ้าน เพราะเราเอาตอมันนะคะ ตอมันที่มันเคยออก เราเอามาแต่ภูเขานู่นนะคะ นี่ เรามาฝังเป็นหลักรั้วบ้าน เวลามันออกเราก็เก็บกินแถวหน้าบ้านเลยค่ะ ตามรั้วบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บนะคะ เก็บเห็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ย่าหนิงเอามาฝังไว้ตั้งแต่นานแล้วค่ะ พอมันถึงรอบมันออกมันก็ออกค่ะ นี่ค่ะ
รู้กินได้เหรอ
นี่ค่ะ แล้วก็เก็บกินเลยค่ะ ที่บ้านเรา
รู้กินได้
เราไม่ต้องขึ้นเขา ถ้าเราขึ้นเขาไปก็เยอะค่ะ หาบมา แต่นี่เราเอาขอนมันมาไว้ เผื่อว่าเราอยากจะกินตอนไหนก็กิน ถึงฤดูมันออก มันจะออกพร้อมฤดูที่ป่าเลยค่ะ เห็ดเขาออก เห็ดเราก็ออกค่ะ เพราะมันเป็นขอนไม้ที่ออก คือไม้ที่ออกนั่นก็คือไม้ เขาเรียกว่า ไม้จิกค่ะ ไม้จิก ไม้ฮ่างบ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วมันก็ออกไปตามนี่แหละค่ะ จ้ะ น้ำเมาะตก มันก็ถืกน้ำเมาะ แล้วมันก็ออกค่ะ นี่ ตามหน้ารั้วบ้านย่าหนิงเลยค่ะ ย่าหนิงจะเอามาฝังไว้ตามรั้วบ้าน แล้วมันก็ออกค่ะ แล้วก็เก็บเอาเลยค่ะ เก็บเอาไปแกงแล้วค่ะ ตัว นี่ค่ะ เก็บเอาไปแล้วก็ทำเป็นซุป ทำเป็นแกง นี่ค่ะ
ผัดก็ได้
ส่วนมากแล้วเขาไปหาที่ภูเขา แต่ย่าพอดีไปเห็นขอนไม้ ก็เลยให้เด็กเขาเอามา ขอนไม้ตัวนี้มันจะเคยออกเห็ดออก เอามาฝังไว้เป็นรั้วบ้าน มันก็จะออกค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกแล้วก็เก็บได้ทุกวัน ฤดูนี้มันก็ออกค่ะ ฤดูมันหมดมันก็หมด
เดี๋ยวเอาน้ำไปหด
นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ดูสิจ๊ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ มากเลยค่ะ น่ากิน น่ารับประทาน เห็ดตามป่าตามภูเขาเฮา ส่วนมากถ้าเฮาไปเก็บอยู่ภูมันสิได้หลาย แต่อันนี้น่ะอยู่หน้าบ้านเฮา มันก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าพอกินแล้วค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ติดตามย่าหนิง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ